เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี จานบอย ไปแล้วโอ้ ทีมงานครับ โอ้โห เข้าได้เพราะจานบอยในวันนี้โอ้โห ทหารยังรู้จักครับพี่น้อง โอ้โหไปแล้วไปแล้ว ใหญ่โคตรๆครับวันนี้นู่น โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ทหารเขาหน้ายังอ่อนลิบอยู่ หน้าเด็กมากทหารเขาเนี่ย หน้าโคตรเด็กนะครับ โอ้เด็กหน่อยเองสามคนสี่คนขึ้นเนี่ย โอ้ สุดเบอร์ประเทศไทย โอ้สุดจัดเรียบร้อยครับ โอ้ เรียบร้อยคันที่สาม โอ้หน้าเด็กมากทหารเขาโอ้ นี่ผู้หญิงนะครับ นี่ ทหารหญิงพี่น้องเอ้ยขับรถถังขึ้น โอ้ยโพดโพเก่งโพด นี่ สุดยอดครับ นี่ขึ้นแล้วแล้ว โคตรสวยด้วย